แล้วส่วนเรื่องบ้านเนี่ย คุณก็ไม่ต้องซื้อใหม่ให้ถิ่นหรอกนะคะ ส่วนเรื่องเครื่องเพชรของคุณแม่ แล้วก็หุ้นในบริษัท ถิ่นไม่เอาก็ได้ค่ะ
แน่ใจนะว่า คุณต้องการแค่นี้
ผมว่าพี่ถิ่นพูดชัดแล้วนะครับพี่พงษ์
เอางี้ไหม ถึงแม้ว่าเราจะเลิกกันแล้วไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วถึงยังไง เราก็ยังมีความเป็นเพื่อนต่อกัน เมื่อคราวก่อน ที่ผมรู้สึกลำบากใจมีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องหุ้นแล้วก็เรื่องเครื่องเพชรของคุณแม่ผม แค่นั้นเลย เรื่องเงินผมไม่มีปัญหาเลย ผมให้คุณร้อยห้าสิบล้านเลย โอเคไหม
ยังค่ะ ถิ่นยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่คุณจะต้องทำให้กับถิ่น
พี่ถิ่น
ถ้าคุณทำตามเงื่อนไข ถิ่นก็จะยอมหย่าให้กับคุณ คุณจะต้องไล่นางเกลเกตออกจากทุกตำแหน่งของบริษัทค่ะ
เลิกปั่นประสาทกันสักทีได้ไหมถิ่น
ถิ่นไม่ได้ปั่นประสาทคุณนะคะ ถิ่นพูดความจริงค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะหย่า คุณก็ต้องไล่แม่นั่นออก
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย พระเลศ
ใจเย็นก่อนนะครับพี่พงษ์ พี่ถิ่น
พระเลศ พี่พูดคำไหน ก็ต้องเป็นคำนั้น ถิ่นยอมลดผลประโยชน์ของถิ่นลง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงบทใจปั้มเพิ่มเงินให้กับถิ่นหรอกนะคะ หนึ่งร้อยล้าน แล้วก็ไล่นางเกียวเกต ออกจากบริษัทบุญญากรุ๊ป ถิ่นถึงจะยอมหย่าให้กับคุณ พระเลศ ช่วยทำลายลักษณ์อักษรให้พี่ด้วยนะ
คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะถิ่น
ถิ่นแพ้เรื่องของคุณก็จริง แต่ถิ่นก็ไม่ยอมที่จะให้แม่นั่นชนะถิ่นหรอกนะคะ
วันนี้ผมตั้งใจจะมาจบกับคุณด้วยดีแท้ๆ ทำไมคุณถึงทำทุกอย่างให้มันแย่ลงไปอีกอะทิน
แล้วทำไมอะคะแม่นั่นมันมีความสำคัญกับคุณมากแค่ไหนหรอฮะ
ไม่เกี่ยวกันเลยทิน เกตเขาเป็นแค่ลูกน้องผม
ถ้าเป็นแค่ลูกน้องคุณก็ไล่มันออกสิ
ผมไล่ออกได้ ถ้าผมอยากจะไล่ แต่ไม่ใช่เพราะคุณสั่งเพราะคุณไม่มีสิทธิ์
ต่อไปฉันจะไม่ยอมทนกับคนที่ทำให้ฉันต้องปวดใจฉันไม่ทน กับคนที่ชวนหลอกฝันไม่จริงใจ ฉันจะไม่ยอมให้เธอขโมยชีวิต ไม่ยอมให้ขโมยชีวิตที่เหลือไป ฝืนรักเธอต่อไปไม่ไหวก็ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ